สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมหยกภาคินในรายการ Vintage Hit Song ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ ทางทีวีออนไลน์เว็บไซต์สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า นะฮะสามารถเข้ามารับชมรับฟังเนื้อหาสาระนะครับที่ทางรายการของเรานำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังให้ติดตามไปพร้อมกันครับ ช่วงแรกของเราในวันนี้ช่วงของพักรบพบพัฒนาครับ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบห้า สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดกำลังพลชุดช่างนะครับพร้อมยุทโธปกรณ์เครื่องมือช่างออกดำเนินการก่อสร้างโรงเพาะเห็ดให้กับโรงเรียน โนนกอกวิทยาเพื่อจะทำโครงการอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียนตามโครงการยุวเกษตรรักวิถีพอเพียง ตรงนี้เนี่ยอยู่ที่โรงเรียนโนนกอกวิทยาตำบลโนนกอกอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินั่นเอง พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ